สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะทุกคนนะคะลาวสตาร์ฮานอยนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ แล้วก็ของแอดนะคะ เมื่อวานนี้ก็โอ้น่าเสียดายอาจารย์ให้ห้าเก้ามาห้าแปดนะคะลาวสตาร์นะคะ ทุกคนนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ แล้วก็ฮานอยของแอดนะคะฮานอยของหลานนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนนะคะนี่ลาวสตาร์นะคะ ทุกคนเข้าห้าเต็มเต็มเลยนะคะ สายวิ่งสายลูดนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ทุกคนนี่นะคะ สายวิ่งสายลูดค่ะมาเต็มเต็มนะคะ อึ้งทึ่งจึ้งเลยนะคะ ฟันห้ามาเต็มเต็มค่ะ ทุกคนเอาแคปเอานะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ทุกคนชุดนี้นะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางนะคะ สูตรของ อาจารย์ปัญญาค่ะนี่เนาะเอามาดูของวันนี้นะคะ เล่นทั้งวันเนี่ยเล่นทั้งวันแอดจะลงให้ให้หนึ่งให้หนึ่งวันนะคะ เล่นทั้งวันนะคะ วันอาทิตย์จะไม่มีแนวทางนะคะ ไม่มีแนวทางเนาะวันอาทิตย์นี้พักผ่อนนะคะ ไม่มีแนวทางดูนะคะ แต่ว่าตอนเย็นจะลงให้นะคะ เป็นแนวทางของวันจันทร์นะคะ แอดก็จะลงให้แบบนี้ทุกครั้งทุกวันนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังของ เอฟ ซี นะคะ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ของอาจารย์ปัญญานะคะ วันที่แปดค่ะ วันที่แปดนะคะ เด่นศูนย์แปดนะคะ ฟันศูนย์ค่ะลาวสตาร์นะคะ ทุกคนนะคะ ศูนย์สองนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดนะคะ แปดหนึ่ง แปดสี่ แล้วก็แปดเจ็ดนะคะ อาจารย์เน้นให้ที่ศูนย์สองแล้วก็แปดสี่นะคะ อาจารย์ฟันไปที่ศูนย์นะคะ ทุกคนนะคะ อาจารย์ฟันไปที่ศูนย์เลยจ้ะ เอาแคปเอานะคะ ทุกคนนะคะ มีแนวทางลาวสตาร์นะคะ แนวทางฮานอย แนวทางลาวพัฒนานะคะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ช่องเราเข้ามาดูได้เรื่อยๆนะคะ ทุกคนนะคะ ก็มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง แม่นบ้างไม่แม่นบ้างนะคะเอาลองดูเด้อจ้ะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามกันไปนะคะ แนวทางตัวนี้นะคะ สวยงามพระรามเปียด เอาแคปเอาระเบิดจ้ะ ให้ เอฟ ซี แคปก่อนนะคะ กลัว เอฟ ซี โอ้ฮานอยเจ้าแม่นะคะ แตกสามตัวนะคะ เกือบได้สามตัวตรงนะคะ ทุกคนนะคะอีหยังเกิดอะไรขึ้นนะคะ มีแต่เปียดนะคะ เสียดายนะคะ ทุกคนนะคะ วินเข้าเยอะนะคะ ช่วงนี้วินวินวินเดินดีเลยนะคะ ทุกคนเนาะนางก็เจาะเข้านะคะ เจาะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ ก็ลองพินิจพิจารณากันดู โอ้ แต่ว่าวินเดินดีมากเลยนะคะสามตัวแตกนะคะฮานอยปกติได้กันไหมเนาะนะคะ ทุกคนสามตัวนะคะ ย อึ้งทึ่งจึ้งเลยนะคะ ขอให้แตกอีก ขอให้มาอีก ขอให้มาอีก ขอให้ปังอีกนะคะ ทุกคนนะคะ เอามาดูกันนะคะ แนวทางฮานอยสูตรแอดนะคะฮานอยสูตรแอดฮานอยสูตรหลานนะคะ โอ้ข่อยกระจัวแตกคักแตกแน่เด้เกือบพา เอฟ ซี แตกสามตัวนะแตกสามัคคีนะคะ สายหุ้นเนาะ ปากกาสีสีนี้หมด เตรียมรับแนวทางช่ำๆเลยนะคะกำลังอัดคลิปนะคะกำลังทยอยอัดคลิป เอามาดูนะคะ แนวทางสูตรแอดนะคะ ทุกคนงวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันอาทิตย์ที่แปดนะคะ ทุกคนวันอาทิตย์ที่แปดเนาะ เอฟ ซี ว่างกันอยู่บ่เนาะนะคะอ้าว เอฟ ซี ว่างกันอยู่บ่ อยากไลฟ์สดจังเลยนะคะอันไม่กล้าไลฟ์ค่ะทุกคนนะคะ ช่องอื่นเขาถือปิดเมิดระบบแต่ยานเนาะจ้ะเนาะ กลัวต้องมีช่องสำรองไว้นะคะ ทุกคนนะคะ ต้องสร้างต้องสร้างช่องสำรองไว้ โดนปิดกันหลายช่องเลยนะคะ เป็นเพราะอะไรเนาะไลฟ์สดกับบ่ได้บ่บาน แปลกนะคะ ตั้งแต่มันทำตั้งแต่ เอฟ ซี มาบอกนะคะ ว่ามันทำเอ่อกฎใหม่นะคะนี่โดนกันไปหลายช่องเลยนะคะไลฟ์สดนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้แต่เซ็งเนาะไม่ได้คุยไม่ได้พูดคุยกับ เอฟ ซี เลยนะคะ มีแต่มาพูดคุยแบบนี้ละค่ะกับ เอฟ ซี นะคะ มาดูนะคะแอดเจาะเข้าอะไรบ้างนะคะโอ้เมื่อวานนี้แปดเดินดีเลยนะคะ ทุกคนนะคะแปดเข้าดีเนาะแปดเก้านี่ใครไปแปดเก้านะคะ ได้ทุกหน่วยเลยได้นี่ค่ะ ทุกคนนะคะสำหรับฝั่งทางนี้นะคะเนี่ย สายรูดนะคะนี่รูดเอ่อ วี ไอ พี นี่ได้เด้งเลยเนาะเอามาดูกันนะคะ มีเบิ้ลมีหามไหมเนี่ยโอ้เบิ้ลมีมาแต่นี่นะคะ ทุกคนนะคะนี่ เอ่อหนึ่งหกหกเนาะหนึ่งหกหกนี่มาไอ้นี่โอ้มีเจ็ดหกหกมันเอ้ยเจ็ดเก้าเก้ามันมาหนึ่งหกหกนะคะ นี่นะคะทุกคนนะคะแอดเจาะเข้านะคะเก้าเจ็ดค่ะเก้าเจ็ดตัวเน้นเลยนะคะหน่อยกิจนะคะแปดเจ็ดนะคะแปดเจ็ดมามาบ่อยเนาะช่วงนี้แปดเจ็ดมาบ่อยมากเลยนะคะ ทุกคนนะคะ มาพิเศษนะคะ แล้วก็มา วี ไอ พี นะคะหนึ่งหกนะคะนี่หนึ่งหกตัวเน้นเราเลยนะคะ เข้าตรงๆนะคะมาเพราะมันมีหนึ่งมันมีหนึ่งหกในนี้แล้วแอดก็เลยเอาหนึ่งเจ็ดขึ้นไปนะคะ ทุกคนนะคะ น่าเสียดายเนาะเม็ดเดียวของเรานะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็เข้าไปนะคะ เสียดายที่ วี ไอ พี แล้วก็นอยกิจนะคะ หลุดนะคะ ไม่งั้นแตกเลยนะคะ ทุกคนนี่ก็เจาะเข้านะคะ เจาะเข้าทุกนอยเลยนะคะ อันนี้เจาะเข้าทุกนอยแถมเป็นตัวเน้นทั้งนั้นเลยมีเจ็ดแปดนี่ไม่ใช่ตัวเน้นนะคะ ทุกคนนะคะ แตกสามตัวนะคะ สามัคคีนะคะ เลขทูบสองหนึ่งหกนะคะสามตัวเอามาดูของงวดนี้กันนะคะ ทุกคนนะคะ ของงวดประจำวันที่ค่ะงวดประจำวันที่อ่าแปดนะคะงวดประจำวันที่แปดค่ะทุกคนสองสามสี่นะคะสองศูนย์สองเก้าสองแปดนะคะสามศูนย์สามเก้าสามแปดนะคะสี่ศูนย์อ่าสี่เก้าแล้วก็สี่แปดนะคะทุกคนนะคะสองสามสี่สองศูนย์สองเก้าสองแปดแอดกลัวเป็นสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งด้วยนะคะทุกคนนะคะแต่ว่ามันก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะมันชอบแทนค่ากันด้วยศูนย์นะคะสามสี่เม็ดเดียวนะคะเอามาจากตรงนี้นะคะสามสี่นะคะจะเป็นสองสามมาแทนไหมนะคะสองสามก็ให้เป็นตัวกันนะคะสองสี่นะคะสองสี่นี่เอาเป็นนี่ตัวกันหมดเลยนะคะแปดเก้านะคะเอามาจากตรงนี้นะคะแปดเก้านะคะเก้าศูนย์นะคะแล้วก็แปดศูนย์นะคะบางท่านจะถามว่าเอามาจากไหนนะคะอ่าสองสี่เก้าหกนะคะสามแปดศูนย์นะคะสองสี่เก้าหกสามแปดศูนย์สองสามสี่สองสามศูนย์สองเก้าสี่สองเก้าศูนย์นะคะแปดสามสี่แปดสามศูนย์แปดเก้าสี่แปดเก้าศูนย์นะคะทุกคน นอยกิจนะคะให้ไปที่ศูนย์หนึ่งนอยพิเศษหกเจ็ดนอยปกติเก้าศูนย์นอย วี ไอ พี หนึ่งสองนอยกาชาติสามสี่นอยสามัคคีเก้าศูนย์นอยพัฒนาหกสี่นะคะหลักร้อยนะคะทุกคนห้าหกเจ็ดนะคะหลักร้อยห้าหกเจ็ดค่ะทุกคนอาแคปเอาเลยจ้ะ อ้าวแคปเอาเลยนะคะอ่ะไปต่อเลยนะคะกับของหลานนะคะทุกคนนะคะต่อไปก็เป็นสูตรของหลานนะคะแตกสามตัวนะคะของหลานนะคะแตกสามตัวเนาะทุกคนนะคะนี่นะคะของหลานก็เข้าสามตัวนะคะสามสองเข้าพิเศษนะคะเก้าเจ็ดนะคะอ่าเก้าเจ็ดเจาะไม่ได้นะคะอ่าแปดห้าก็เจาะไม่ได้แต่ว่าเข้านะคะเข้านี่นะคะทุกคนนะคะสามห้าแปดนะคะแตกสามตัวนะคะหน่อยปกตินะคะเข้าห้าหกนะคะเข้าแปดสามนะคะทุกคนนะคะเก้าก็ไม่มาเนาะหรือมันจะตามตูดมาวันนี้บอกค่ะทุกคนนะคะจะตามตูดมาวันนี้หรือเปล่านะคะอ่ะมาดูงวดนี้นะคะทุกคนนะคะงวดประจำวันที่แปดนะคะ ให้ไปที่หกเก้าสองนะคะหกเก้าสองค่ะทุกคนนะคะของวันที่แปดนะคะให้ไปที่หกเก้าสองนะคะทุกคน หกเก้าสอง สองเม็ดเดียวนะคะเก้าสองนะคะหกเก้าสอง หกสอง แปดหกสอง หกเก้า หนึ่งหกเก้า สองหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งสองนะคะตัววินนะคะหนึ่งสองห้า หกแปดเก้าสี่นะคะสองแปด ห้าสองแปด สองห้า เก้าสองห้า เก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่งนะคะเก้าแปด สองเก้าแปดตัวแถมนะคะเก้าห้า ห้าเก้าสี่นะคะหกหนึ่ง หกหนึ่งสองนะคะหกแปด หกแปดห้า หกแปด หกแปดห้านะคะหกห้า หกห้าสองนะคะนี่คือของหลานนะคะไอแคปเอาเลยนะคะเห็นชัดเจนเนาะ เอานี่แคปเลยค่ะของหลานนะคะทุกคนนะคะถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอให้นะคะสวัสดีค่ะโชคดีจ้า